คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่ได้ชมตลอดทั้งรายการของเรานะฮะรวมพลังน้ำใจไทยเพื่อทหารชายแดนนะครับคุณได้เห็นแล้วถึงภารกิจในการทำหน้าที่ของกองทัพภารกิจของทหารทุกนายในการปกป้องอธิปไตยและที่สำคัญคือสร้างความสุขและสร้างสันติสุขให้แก่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับตามที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในได้เปิดใจถึงทุกมิติในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในส่วนของกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้านะครับคราวนี้มาถึงช่วงนี้จะได้พูดคุยกันกับบุคคลที่เสียสละอย่างแท้จริงในการทำหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เสียสละอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับบุคคลสำคัญ 3 ท่านนะครับท่านแรกนะครับร้อยเอกชาสิริวัญญานะครับผู้บังคับกองร้อยวิทยาศาสตร์ที่ 1 กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกในฐานะอดีตที่เคยปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับท่านต่อมานะครับสิบเอกอาทิตย์ดีวอนะครับท่านเป็นหัวหน้าชุดยิงหมวดปืนเล็กที่ 2 กองร้อยทหารราบที่ 8032 หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี 21 ครับและอีกหนึ่งท่านนะครับพลทหารธันวาทองจันทร์พลปืนเล็กหมวดปืนเล็กที่ 1 กองร้อยทหารราบที่ 8032 หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี 21 นะครับสวัสดีทั้ง 3 ท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่เราพูดคุยกันตรงนี้เพราะว่าทั้ง 3 ท่านเป็นผู้ที่เสียสละอย่างแท้จริงกับการทำหน้าที่ในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องถามในส่วนของร้อยเอกชาก่อนนะครับว่าท่านทำหน้าที่อะไรบ้างในขณะที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ครับขณะที่ผมทำงานอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็คือตั้งแต่ ปี 2550 จนถึง
ครับ
2554 นะครับก็อยู่ในหน่วยทำลายล้างวัตถุระเบิด หรือที่เรียกสั้นๆว่าหน่วย EOD นะครับ
ครับ
หน้าที่ของหน่วยนี้ก็คือปฏิบัติงานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับวัตถุระเบิดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการป้องกันไม่ให้เกิดการก่อเหตุ
ครับ
นั่นก็คือการรปภ.สถานที่ ถวายความปลอดภัย การพิสูจน์ทราบเหตุระเบิด การเก็บกู้ระเบิดนะครับก็คือโดยรวมแล้วคือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับวัตถุระเบิดครับ
ครับผมถามถึงการทำหน้าที่ที่เราต้องทำกับเรื่องของจิตใจที่เราต้องทำด้วยนะครับสองอย่างนี้ต้องเดินหน้าควบคู่ไปด้วยกันเพราะการทำหน้าที่ในการใกล้ชิดกับเรื่องของวัตถุระเบิดไม่ใช่เรื่องง่ายจิตใจขณะนั้นเราเข้มแข็งยังไงบ้างฮะในการรับใช้ประชาชนในการดูแลความปลอดภัยพื้นที่ครับ
ครับ คือเอาแค่ว่าคนทั่วๆไปเนี่ยได้ยินคำว่าวัตถุระเบิดเนี่ย
ครับ
คือมันฟังดูมันก็น่ากลัวแล้วนะครับ บอกตรงๆว่าไม่ใช่ว่าคนที่ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยนี้เนี่ยคือจะไม่มีความ กลัวคือจะเฉยๆก็ไม่ใช่
ครับ
นะครับแต่ว่า เมื่อเราเนี่ย รู้แล้วว่าเราต้องมาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะครับ คือมันอยู่ในจิตสำนึกนะครับ แล้วก็ความที่เป็นผู้ชายนะครับ เป็นทหาร
ครับ
นะครับ เราก็ถ้าจะกลัวยังไงเราก็ต้องสามารถทำให้ได้เมนหลักเลยก็คือให้ประชาชน นะครับ ให้ประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจว่า ตรงที่ที่เราไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะไม่มีวัตถุระเบิดที่จะทำอันตรายต่อเขานะครับ
ต้องถามถึงความเป็นผู้เสียสละ เพราะว่ามีบุคคลท่านหนึ่งที่นั่งอยู่กับผมตรงนี้นะฮะ ท่านได้สละ ในส่วนของ อวัยวะร่างกาย นะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการทำหน้าที่ของท่านเอง ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นฮะร้อยเอกชาฮะ
ครับ ก็เมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ 4 กรกฎาคม ก็ออกไปปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับแจ้งมีวัตถุต้องสงสัย
ครับ
ที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสครับ ก็ระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะครับ เราก็สามารถเก็บกู้ระเบิดที่เป็นกับระเบิดฝังอยู่ใต้พื้นได้ลูกหนึ่ง
ครับ
นะครับ แต่ก็ ตัวของผมเอง พลาดไปเหยียบกับระเบิดอีกลูกหนึ่งซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นจากทั้งหมด
ครับ
3 ลูก
ครับ
นะครับ เก็บกู้ได้ลูกหนึ่งเหยียบลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
เช้าวันต่อมา ชุดไปเสริมถึงเก็บกู้ได้อีกลูกหนึ่ง
ครับ
ครับ ก็ทำให้ ขาซ้ายนะครับ ตั้งแต่ใต้เข่าลงไปประมาณ 15 เซนเนี่ยก็คือต้องตัดออก
ครับ
แล้วก็ใส่ขาเทียมครับ
ต้องถามสิบเอกอาทิตย์นะฮะในฐานะหัวหน้าชุดยิงหมวดปืนเล็กที่ 2 ขณะนี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การทำหน้าที่ของเราทำอะไรบ้างครับ
ครับในวงรอบของ ภารกิจทางกองร้อยก็จะออกภารกิจให้ เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเลยจะมีการรอพอพระ ครับหลังจากรอพอพระก็จะมี
ครับ
การไปรปภเส้นทาง ซึ่งการรปภเส้นทางก็เป็นการรปภบุคคลทั่วไปที่ใช้เส้นทางสัญจรที่อยู่ ในกรอบของหมวดของกองร้อยที่ได้รับ
ครับ
แล้วก็จะมีรปภ ครู ครับรปภครู จากนั้นก็จะมี การไปจรยุทธ์ นะครับที่พูดมานี่จะเป็นลักษณะของการแบ่งชุดการทำงาน
ครับ
ตลอด 24 ชั่วโมงนี้เราจะมีภารกิจที่ต้อง ทำอยู่ตลอด นะครับ
ภารกิจเหล่านี้สิ่งสำคัญทำเพื่อใครฮะ
ทำเพื่อทุกคนนะครับทำเพื่อทุกคนทำเพื่อ ชาวจังหวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และบุคคลที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแล้วก็เพื่อให้ ในพื้นที่นั้นได้กลับ คืนสู่ความสงบ
ครับ
ไม่ให้มีเหตุการณ์ครับ
เห็นทั้งรอยยิ้มของประชาชนด้วยบางครั้งก็เห็นทั้งน้ำตาของผู้สูญเสียด้วยในฐานะหัวหน้าชุดเองเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับมีเจ้าหน้าที่ทหารในสังกัดที่ได้รับความสูญเสียอะไรบ้างไหมฮะ
ก็มีครับอย่าง ภารกิจเพิ่งที่ผ่านมาที่ โคกโพ
ครับ
เราก็ได้สูญเสียเพื่อน ร่วมอาชีพเพื่อนร่วมนักรบด้วยกัน ก็เราก็ต้องทำใจว่าเราเป็นบุคคลที่เสียสละเพื่อจะมาทำงานตรงจุดนี้
ครับ
ถึงแม้ สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราและบุคคล ใกล้ชิด เราก็ต้องทำใจตรงจุดนั้นครับ
ครับหนึ่งท่านฮะพลทหารธันวานะครับพลปืนเล็กปฏิบัติหน้าที่อะไรบ้างฮะแล้วก็นานแค่ไหนแล้วครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ฮะ
หน้าที่ของผมพลปืนเล็กก็มี ช่วงห่วงเช้านี้ก็จะออกไปรอพอพระส่วนตัวผมนะครับ
ครับ
ก็จะออกไปรอพอครูก็จะมีพบปะมวลชนสัมพันธ์ครับห่วงบ่ายก็จะรอพอครูเช่นเคยครับ
ครับ
ถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็อาจจะมีอาจไปเฝ้าจุดเสี่ยงเฝ้าถนนอย่างนี้ครับ
ครับ
ทำหน้าที่มาก็ปีครึ่งเหมือนกันครับ
ครับการทำหน้าที่ตรงนี้มีความรู้สึกว่าหวาดหวั่นบ้างไหมฮะ
การทำหน้าที่ตรงนี้ครับหวาดหวั่น ถามว่าหวาดหวั่นไหมผมก็ว่า ถ้าเราหวาดหวั่นแล้วประชาชนจะอยู่ยังไงเราคิดจุดนั้นครับ
ครับ
ถ้าเรา วันหนึ่งถ้าเรากลัวถ้าเรากลัวประชาชนก็อยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีทหารอย่างนี้ครับ
ครับเราสร้างกำลังใจให้กับตัวเองยังไงบ้างครับในการปฏิบัติหน้าที่ฮะ
การสร้างกำลังใจครับโทรกลับบ้านครับไปหาครอบครัวคุยกับเพื่อนๆเรื่องสนุกสนุกอย่างนี้ครับสร้างกำลังใจครับ
ครับ ครับถ้าต้องลงพื้นที่ชายแดนภาคใต้จะยังลงไปไหมฮะ
สำหรับตัวกับผมเองก็ คือคิดอยู่เกือบทุกวัน เรื่องของ ชีวิตตอนทำงานที่นู่นแล้วก็ยังอยากลงไป ทำงานที่นู่นอยู่นะครับเพราะว่าคิดถึงทุกๆคนที่อยู่ที่นู่น
ครับครับสิบเอกอาทิตย์ฮะตอนนี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ อยากจะได้รับกำลังใจอะไรจากคุณผู้ชมที่อาจจะชมรายการอยู่ฮะส่งถึงทหารทุกคนที่ทำหน้าที่ในที่นั้นฮะ
ก็ ทุกวันนี้ ยังมีอีกทหารอีกเยอะครับที่ทำงานอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่เสียสละ อย่างที่ท่านผู้กองได้ กล่าวไปว่าจะ ไป หน้าที่ หรือสมัครใจ ก็ล้วนแต่ เป็นผู้ที่เสียสละก็อยากจะให้ส่งกำลังใจไปให้ ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ครับ
ครับในส่วนของพลทหารธันวาครับเห็นธรรมดาบอกว่าต้องได้รับกำลังใจนี่คือโทรศัพท์คุยกับญาติพี่น้องคุยกับเพื่อนทีนี้คุณผู้ชมชมอยู่เลยอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างฮะอยากได้รับกำลังใจอะไรบ้างรวมถึงให้เพื่อนๆทหารทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ในทุกพื้นที่ด้วยครับ
ก็อยากจะได้กำลังใจจาก ท่านผู้ชมนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับแค่เรารักเมืองไทยรักประเทศไทยเราคิดดีทำดีเพื่อพ่อหลวง แค่นี้ก็พอแล้วครับ
ครับทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเข้มแข็งของจิตใจของทหารแม้จะต้องเป็นผู้เสียสละแต่ว่าทุกท่านทำงานด้วยใจจริงๆเท่าที่ฟังมานะครับแล้วก็เห็นชีวิตของทหารมากมายที่ปฏิบัติพื้นที่ทั้งจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็พื้นที่อื่นๆด้วยในการดูแลปกป้องและก็สร้างสันติสุขให้แก่ประชาชนวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับร้อยเอกชาสิริวัญญานะครับสิบเอกอาทิตย์ดีวอและพลทหารธันวาทองจันทร์ขอบคุณครับ
ครับ
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ กับผู้เสียสละเหล่านี้นะครับเขาต้องการทั้งกำลังใจและก็ต้องการสิ่งต่างๆที่จะช่วยเหลือดูแลเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมที่จะบริจาคนะครับในรายการรวมพลังน้ำใจไทยมอบแด่ทหารชายแดนโดยเฉพาะที่สำคัญอย่างยิ่งคือกำลังใจนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวกลับไปที่ห้องส่งฮะ